เจ้านาย วันนี้เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ยอ่าเจ้านายพกดาบมาด้วยเหรอเนี่ย ใช่แล้วล่ะเหมียว ดาบนี้จะคอยปกป้องเราจากภัยอันตรายทั้งปวงน่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองค่ะ ยาฮูวันนี้นะคะพี่ซีก็จะพาน้องๆเนี่ยมาขุดเหมืองแล้วก็ตามหาแร่ทองคำที่หายไปค่ะ เออเจ้านาย ที่นี่เนี่ยเราจะสร้างมันได้จริงๆเหรอ ได้สิเหมียว ตอนนี้นะคะ เราก็ลงมาด้านล่างของเหมืองแล้วค่ะ นี่ไงเหมียว แร่เพชรทองคำ เออตังหมด โอเค ขอเดินสำรวจก่อนนะคะสำหรับ map นี้นะคะ ก็เป็น map ที่เราจะต้องทำการสร้างเหมืองนั่นเองค่ะ ซึ่งเหมืองของเรานะคะ มีขนาดใหญ่โตมโหฬารมากๆเลย เออนี่อะไรนะ นี่มันน่าจะเป็นสายพานในการขนส่งเหมืองที่เราขุดมานะเหมียว โอเคนะคะ ตอนนี้พี่ซีกำลังทยอยสร้างไปแล้วค่ะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่านี่คือการตัดต่อนั่นเองนะคะ เพราะว่าในการสร้างเนี่ยใช้เวลานานมากๆเลย ในการที่เราจะเพิ่มปริมาณเงินของเรานะคะ มันก็จะมีตุ่มตรงนั้นนะคะ ให้เรากด เราก็จะสามารถปั๊มเงินเราได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดน้องๆนะคะมีเพื่อนที่ซีย่อมปึกกันเนี่ย ก็สามารถที่จะมาเล่นร่วมกันได้นะคะ โดยการให้เพื่อนเราเนี่ยกดตุ่มปั๊มเงินให้เรา แล้วเราก็เป็นคนสร้างนั่นเองค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าในแมปนี้เนี่ยพี่ซีก็มีน้องหย่อยมาช่วยด้วยค่ะ เฮ้ midori ฉันคอยกดปุ่มให้เธอได้สักพักแล้วนะ ตอนนี้ฉันขอเดินชมเหมืองเธอก่อนละกันอ่าได้เลยหยอย ดีจังเลยนะเนี่ย ถ้าไม่ได้หยอยคอยช่วยกดตุ่มให้เนี่ย รับรองเลยว่าเหมืองนี้จากใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการสร้างเนี่ย ต้องกลายเป็นใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงแน่ๆเลย เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เงินสักพักนะคะ เราก็จะทำการตกแต่งเหมืองของเราให้เสร็จสมบูรณ์ค่ะ ข้อเสียของแมปนี้นะคะ ที่พี่ซีสังเกตดูเนี่ย พี่ซีไม่สามารถที่จะหาสิ่งที่มากั้นไม่ให้ศัตรูเข้ามาได้นั่นเองค่ะ เพราะว่าเหมืองแห่งนี้นะคะ มันสามารถที่จะไต่ภูเขาแล้วก็กระโดดข้ามมาได้นั่นเอง เจ้านายเราต้องระวังเป็น สามถึงสี่ เท่าเลยนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะเหมียว โอเค ตอนนี้กดตุ่มนี้ก่อนแล้วกันค่ะ ต้นไม้นะคะ เพิ่มให้เหมืองของเราเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติ โอเค ตอนนี้เนี่ยในเหมืองยังคงมีเหมืองค่ะ และในเหมืองยังคงมีฐาน ในฐานยังคงมีเหมือง เออฟังแล้วก็งง โอ้ยเหมียวตรงนี้เนี่ยมีรถรางเข้าไปด้วยอ่ะ โอเค เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะคะ <laughs> midori ฉันขอไปสำรวจก่อนนะเออได้เลยหย่อยเข้าไปเลย หูยข้างในนี้ยังคงมีปุ่มแดงอีกนะคะ กดดูนี่ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นอาวุธนะคะ โอ้โห มีระเบิดด้วย อาวุธนี่น่าจะมีเพียบเลยทีเดียวเชียว อุ้ยนั่นอะไรอ่ะ <laughs> ดีมากเลย midori รีบไปสร้างอีกเซ โอเค ตอนนี้ขอเดินสำรวจก่อนนะคะ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเค ตอนนี้พี่ซีเหยียบตุ่มแดงอย่างเดียวนะคะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ที่เราเหยียบไปเนี่ยมันคืออะไร เพราะว่า มันบอกไม่ออกนะคะว่ามันจะเป็นอะไร เจ้านายเร็วเข้า <laughs> midori เร็วเข้าเซ โอ้โหบนนี้นะคะมีที่กั้นเหมืองแล้วด้วยโอเคเดี๋ยวลงไปเก็บตังค์แป๊บ ฮึบ อึ๊บเรียบร้อย อุ๊ยใครวางระเบิดปรมาณูตรงนี้ <laughs> นี่มันระเบิดของฉันหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหหนีก่อนนะคะ <laughs> ใครเนี่ยใครบังอาจมาวางระเบิดปรมาณูตรงนี้นั่นนะสิหยอยหยอยต้องคอยคุ้มกันนะโอเคระหว่างนี้นะคะพี่ซีมีกลิ่นตุตุว่าเราจะต้องรีบสร้างให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ และนี่ค่ะคือพวกวางระเบิดอือหืออือหือตายแล้วตายแล้วดาบก็ไม่มีดาบมีนะคะแต่ว่าระเบิดปรมาณูเนี่ยไม่น่าจะสู้ได้อือหือ ทำไมต้องมาทำร้ายกันด้วยเนี่ย หุย ตอนนี้เนี่ยศัตรูเข้ามาถึงที่แล้วว่าเหมียวแล้วดูเหมือนว่ามันจะไม่ยอมราวีเลยนะ โอเคนะคะต้องรีบแล้วค่ะ วีวีตื่นเต้น <laughs> เราไม่ได้ไปทำอะไรเขาก่อนนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นน้องแฟนคลับพี่ซีหรือเปล่าแต่ดูแววแล้วเนี่ยไม่น่าจะใช่นะคะเพราะว่าพลังการทำลายล้างของเขาเนี่ยสูงส่งมากเลยทีเดียวเชียวค่ะ พี่ฮะแย่แล้วฮะเขากำลังมาอีกแล้วฮะดูสิฮะเขากำลังจะยิงผมโอ้โหตอนนี้พี่ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะเออหนีแล้วค่ะน้อง ตอนนี้เหมืองก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะเนี่ยอย่าเพิ่งมารังแกกันสิคะ เจ้านายเหมียวว่าเราต้องไปเอาอาวุธลับโอเคอาวุธลับอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในที่ที่พี่ซีได้สร้างเอาไว้นั่นเองค่ะนั่นก็คือดาบสายลุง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 เจ้านายจัดการเอาดาบสายลุงเนี่ยไปฟันชึบๆเลยนะโอเคเหมียวตอนนี้เนี่ยเราไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะว่าเรามีดาบสายลุงค่ะเออว่าแต่ดาบสายลุงจะสู้ระเบิดปรมาณูได้หรอไม่รู้สิเหมียวยังไงเราก็ต้องลองดูก่อนละกัน <laughs> midori ฉันจัดการไล่ไอ้นั่นไปแล้วแหละนะโอเคนะตอนนี้เนี่ยรีบมาสร้างเหมืองเถอะพี่คะหนูจะคอยปกป้องพี่อีกทางนึงนะคะว่าแต่พี่เก็บดาบก่อนดีไหมคะเดี๋ยวมันจะโดนหนูเอานะโอเคเก็บดาบก่อน <laughs> โอ้โหดาบนี่ฟันสีสวยงามอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะเอาเลยค่ะต่อไปพี่ซีจะไปทำการสร้างต่อไปกันเลยยูฮู เก็บตังก่อนฮึบเอาละค่ะตรงส่วนนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในเหมืองเรานั่นเองค่ะรู้สึกได้ว่ามันจะเป็นเอ่อเครื่องประดับเครื่องตกแต่งนะคะโอ้โหหมวกแจ่มมากๆเลยนะเนี่ยโอ้โหดูสิคะหมวกนี่อย่างเท่เลยทีเดียวเชียว <laughs> ตอนนี้ตังหมดเดี๋ยวไปขอเติมตังก่อนเจ้านายเหมียวชอบดาบสายลุงจังเลยขอดูอีกทีได้เปล่านี่ไงเหมียวดาบสายลุงในตำนานน่ะโอ้โห เอ๊ะเจ้านายฟันเพื่อนทำไมเนี่ย <laughs> พี่ midori เป็นฆาตกร เออเออพี่ไม่ได้ทำนะคะเมื่อกี้นี้พี่แค่เก็บดาบน่ะ เออเจ้านายอ่ะวันหลังอย่าเอาออกมาอีกนะเพื่อนจ๋าไม่เป็นไรนะ โอเคนะคะต้องขอโทษด้วย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนะเพราะว่าเมื่อกี้นี้นะคะแค่เก็บดาบอย่างเดียวเองอะแบบว่าของมีคมนี่มันอันตรายสุดๆไปเลยนะคะเนี่ยโอเคค่ะตอนนี้ไปดูส่วนอื่นกันก่อนดีกว่าโอเคตรงนี้มีอะไรเนี่ยกดตุ่มก่อนนะคะตังพอไม่พอไม่รู้ค่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีตัวฮิวเลือดด้วยนี่นะคะเวลาเราเจ็บป่วยมาเราก็สามารถมายืนตรงนี้เพิ่มเลือดได้ด้วยค่ะโอเคเจ้านายแล้วเมื่อไหร่เหมืองเราจะสร้างเสร็จเนี่ยใช่แล้วล่ะครับพี่ตอนนี้เนี่ยมีแต่คนโจมตีเออเออหน้าพี่นะครับหน้าพี่นะครับเอออะไรกันเนี่ยเหมือนจะเห็นที่ดูดซ่วมเออเออมันอยู่ตรงหน้าเจ้านายโอ้โหตายแล้วใครยิงมาเนี่ยใครใครทำเราโอ้ชีวิตดูสิคะช่างอนาถเหลือเกิน ตายแล้วตายแล้วตายแล้วพี่คะหนูมาช่วยแล้วโอ้โหตายแล้วค่ะน้องแล้วดูสิคะ มันติดแงกอยู่ตรงหน้าเนี่ยเออ พี่ครับไหวหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหตายแล้วค่ะเมื่อกี้นี้ <laughs> ใครอย่าบอกนะว่าเป็นหยอยไม่น่าใช่นะเนี่ยโอ้โหตอนนี้สร้างก่อนค่ะสร้างอาวุธก่อนอันนี้เป็นปืนใช่ไหมโอเค รับไม่ได้มากๆเลยนะคะเมื่อกี้นี้ใครเอาที่ดูดซ่วมมาอุดหน้าเราเมื่อกี้นี้อือ นี่นะคะพี่ซีได้เอาไอเทมกระโดดสูงไปแล้วค่ะต่อไปนี้จะเป็นการลองปืนนะคะที่เพิ่งไปสอยมาใหม่นั่นเองนี่ยิงก่อนนะคะอ่ะพี่คะอย่านะคะโอเคพี่มายิงตรงนี้แล้วกันนะคะว่าแต่คนที่ทำร้ายเรามันคือใคร ที่นี่มันน่ากลัวจริงๆเลยเราไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร <laughs> midori ฉันเองแหละที่เป็นคนยิงนี่ไงยิงอีกหนึ่งรอบโอ้ยโอ้ยย้อยย้อย น้องคนนั้นติดเทอร์โบไปแล้วนะคะหยอยอย่ายิงสิ <laughs> สนุกจะตายนะ midori <laughs> นี่แน่นี่แน่นี่คืออาวุธแบบพิเศษที่ฉันสั่งตรงมาจากร้านสุขภัณฑ์เลยนะ <laughs> เออหยอยมันอันตรายหืมใครระเบิดมาเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วนะ อยู่ไม่ได้แล้วโอ้ไปก่อนละตายแล้วตายแล้วต้องรีบเก็บตังค์เก็บตังค์ดีนะที่เราเนี่ยมีไอเทมวิ่งไวค่ะโอเคนี่ปืนนี้น่าจะใช้ได้นะคะ หุย น่ากลัวมากๆเลยข้างนอกนี้มันคือการโจมตีอย่างรุนแรงเลยนะคะเนี่ยสงครามกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะเหมียวว่านะหยอยทรยศเราแล้วแหละ นั่นน่ะสิเหมียว ตอนนี้เนี่ย ฉันรู้สึกรำคาญไอ้ที่ดูดซ่วมนี้มากๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะหยอยเดี๋ยวก่อน <laughs> midori เป็นอะไรเหรอโอ้โหตอนนี้ต้องมาหลบตรงนี้ก่อนนะคะหยอยก็ตามมาทีเดียวเชียว เจ้านายไปเอาดาบสีรุ้งมาเร็วโอเคเหมียวเดี๋ยวฉันจะทำการเปลี่ยนชุดเกราะด้วย ใครตามมาใครตามมาเออ เอาละค่ะดาบดาบดาบชูดาบไว้ก่อนชูดาบไว้ก่อน <laughs> มีดาบทีไรปลอดภัยทุกทีนะคะโอเค ไปกันเลยนะเหมียว เจ้านายเปลี่ยนชุดด้วยนะ เหมียวว่าการสู้กับหยอยเนี่ย เราจะต้องใส่ชุดเกราะแล้วแหละ โอเคเหมียว นี่ชุดเกราะทางด้านนี้เลยนะคะ เอาล่ะ ขอเติมแป๊บนึง นี่อะไรเนี่ยอื้อ นี่มันคือชุดเกราะสีฟ้า แล้วนี่อะไรเนี่ย ชุดเกราะสีแดง นายท่านต้องการสีอะไรอีก โหอันนี้เท่ อันนี้เท่ เฮ้ยอย่างเท่เลย นี่เหมียว นี่แหละ เราจะต้องทำการสู้กับเขาให้ได้ แล้วเราก็มีอาวุธคู่กายแล้ว พร้อมหรือยังล่ะเหมียว <laughs> เฮ้ยอย่านะ อย่าฆ่าหยอยเลย แต่ว่าหยอยฆ่าเรานะเหมียว เฮ้อรอให้หยอยฆ่าเราก่อน แล้วค่อยฆ่าหยอย เออเหมียว ถ้าเกิดว่าหยอยฆ่าเราแล้วเนี่ย แล้วเราจะฆ่าหยอยยังไงล่ะ เฮ้อหยอยอย่ารังแกกันสิ โอเค นี่นี่คือ item นะคะที่หิวเลือดหิวเลือด วิ่งไวกระโดดสูงพี่ซีจัดเต็มหมดแล้วโอ้โหน้องคนนี้ <laughs> น้องคะ พี่ยังไม่ได้ฟันน้องเลยนะคะ น้องวิ่งมาชนดาบของพี่ เฮ้อ อ่ะ midori เกิดอะไรขึ้นเหรอ หยอย เมื่อกี้หยอยได้ฆ่าเราหรือเปล่านะ midori เธอฆ่าเด็กอีกแล้วนะเดีย เฮ้อไม่ได้ฆ่านะ ดาบเก็บไม่ทันนะของมีคมเนี่ยอันตรายสุดๆ โอเคเหมียวงั้นฉันขอเปลี่ยนเป็นอาวุธแบบใหม่แล้วกันนะ แล้วก็นี่คืออาวุธ ที่นรกยังต้องชิดซ้ายเลยนะเหมียว เอออะไรนะนี่มันคือคาถาเรียกซอมบี้นะเหมียว เอาละฉันรวบรวมอาวุธที่เราได้ผลิตในเหมืองแห่งนี้หมดทุกชิ้นแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยไม่กลัวใครอยู่แล้ว ไปกันเลยดีกว่า อ้อแม่เจ้า นั่นนั่นมันนั่นมันคาถาในตำนาน โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ นี่นี่นี่ขึ้นแล้ว <laughs> ปล่อยไปแล้วนะคะซอมบี้ นี่ซอมบี้จัดการพวกมันเลย ได้ครับนายท่าน อ๋อ ระเบิดเลย แย่แล้วล่ะพวกเรา พี่ midori เป็นอะไรก็ไม่รู้ ปล่อยซอมบี้เต็มเลย โอเค นี่คือธนูในตำนานค่ะเออยิงแล้ว <laughs> ไม่สนใจใครแล้วตอนนี้ เพราะว่าไม่รู้ว่าใครกล้าเรานะคะ แล้วตอนนี้พี่ซีก็ได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างในเหมืองเสร็จหมดแล้วด้วย ต่อไปคือการโจมตี โจมตีดิโดนสเกลดาบไปนิดนึง ฮึบฮึบฮึบไปแล้วค่ะ เวลานี้ <laughs> ไม่รอใครแล้วทั้งสิ้น เออ เจ้านาย อย่ากรังแกเพื่อนนะ เหมียวไม่ได้หรอก นี่คือการปกป้องเหมืองของเรานะ เพราะตอนนี้เนี่ยไม่รู้เลยว่าใครคือศัตรูใครคือมิตรนะ <laughs> midori เธอจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม เจอนี่หน่อยเป็นไง ระเบิดปรมาณูเออ เอ๊ะอะไรนะ <laughs> โอเคค่ะ ใครที่ชื่นชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่สีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร วันนี้พี่สีขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บๆขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ น้องๆ คนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลย ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย น่ารักสุดๆเลย เพื่อนๆจ๋า อย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจ๊ะ จะได้เป็นเพื่อนกับเหมียวไง กดเลย กดเลย มาเป็นเพื่อนกันเถอะ เอ๊ะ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 ดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้ อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวด้วยนะทุกคน